ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกผลปีศาจถาวรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผลมังกรนะครับเนาะผลเสือผลชิคิเนะหรือว่าผลอะไรที่ทุกคนอยากได้นะครับให้ทุกคนคอมเมนต์ละกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้แจกนานแล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากได้ผลอะไรนะครับพร้อมชื่อในเกมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะและจะได้เจอตัวพี่ในเกมด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าพี่จะทำการเข้าไปในเกมแล้วก็จะแจกให้เลยนะครับก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากเล่นกับพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับเนาะก็จะได้เจอกันแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่า พี่จะทำการแจกให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าถามผมมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าเฮ้ยพี่พี่แจกให้ได้หรือเปล่านะครับแจกให้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนวันนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าขอกันมาเยอะมากนะครับสำหรับผลถาวรนะครับก็จะได้กันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็คือคอมเมนต์ไหนโดนใจก็รับไปเลยนะครับพี่อยากรู้นะครับว่าประโยชน์ที่ทุกคนเอาไปนะครับแต่ละผลจะเอาไปทำอะไรนะครับน้องก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์เหตุผลคนละหนึ่งเหตุผลด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดวันนี้ก็มีการแจกให้ด้วยนะครับเพราะว่ามีโค้ดที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็มาอัปเดตโค้ดเก่าให้ดูด้วยนะครับทุกคนก็คือ สำหรับโค้ดอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็ จะเป็นโค้ดประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูดีกว่านะครับแต่ละโค้ดจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคน โค้ดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ด Restack นะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับแต่ละโค้ดใช้ได้นะครับแล้วก็ใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ได้แน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าแต่ละโค้ดที่พี่เอามาให้นะครับเนาะเป็นโค้ดที่สามารถใส่ได้ในปัจจุบันนั่นแหละนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับส่วนโค้ดก็จะมีทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี โค้ด Restack หรือว่าโค้ดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็พูดไปด้วยแล้วก็ขึ้นโค้ดให้ไปด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าคิดว่ามันเร็วเกินไปนะครับก็สามารถหยุดวิดีโอได้นะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับคิดว่ามันช้าเกินไปก็สามารถเลื่อนไปตอนที่แบบว่าพี่แจกโค้ดให้ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโค้ดทั้งคลิปเลยนะครับเนาะก็คือมีสามสิบกว่าโค้ดนั่นแหละนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีโค้ด Restack ประมาณห้าชั่วโมงเลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่นะครับก็คือโค้ด Restack ยังไงห้าชั่วโมงนะครับก็คือโค้ด Restack นะครับเรียกได้ว่ามีสามโค้ดนะครับเนาะโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี มีห้าชั่วโมงกว่าหรือว่าห้าชั่วโมงครึ่งเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากแบบว่ามีโค้ดฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็จะแนะนำมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับก็คือ ถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าโค้ด restack หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับก็เรียกได้ว่าจัดให้ตามคำขอนั่นแหละนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือมีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าถ้าคนไหนยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับเนาะก็ไปใส่ได้นะครับส่วนคนไหนที่เคยใส่ไปแล้วนะครับมันก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าหนึ่ง ไอ ดี สามารถใส่ได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับทุกคนเออก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่โค้ดเลยตั้งแต่เล่นเกมมานะครับลองเอาไปใส่ดูได้นะครับจะได้ตามที่พี่บอกเลยนะครับก็คือมีโค้ดเงินโค้ด restack โค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับน้องก็จะมีสามโค้ดนี้นะครับที่แบบว่าหลักๆเลยนะครับน้องก็ถือว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็หลายคนถามมานะครับเนาะว่าช่วงนี้ทำไมพี่ไม่อัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมเลยนะครับทุกคนพี่อยากอัปเดตอยู่นะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าเกม Blox Fruits ช่วงนี้ก็แบบว่า หงอยๆไปเลยนะครับเนาะตั้งแต่มีปลูกสวนมีแบบว่ากิจกรรมนะครับก็คือเยอะแยะมากมายหรือว่ามีแบบอื่นเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่รู้นะครับเนาะว่า Blox Fruits นะครับยังแบบว่ามีการเล่นเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเนาะก็คือปัจจุบันพี่เห็น creator ดังๆนะครับก็เรียกได้ว่า ไปเล่นเกมปลูกสวนนะครับเนาะซะมากกว่านะครับเพราะว่า พี่อาจจะเข้าใจว่ามันมันเล่นง่ายหรือเปล่านะครับเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจเหมือนกันนะครับเนาะว่ามันเล่นง่ายนะครับแต่หลังๆมามันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเกมตัวนั้นนะครับทุกคนแต่ก็ อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเกมนี้นะครับก็มีดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์ต่อสู้นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีผลปีศาจอะไรเยอะแยะมากมายให้เราเล่นนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็คือตามนี้เลยนะครับตามที่พี่บอกเลยนะครับน้องก็คือขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับพี่อาจจะพูดนะครับน้องก็คือแบบว่าได้คุยกันไปด้วยนะครับแล้วก็ได้แจกโค้ดกันไปด้วยนะครับก็คือพี่อาจจะไม่ได้แบบว่าเจาะจงแจกโค้ดอะไรขนาดนั้นนะครับพี่ก็ขึ้นให้ไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถแคปวิดีโอดูได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่พี่อยากแจกก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะอยากถามทุกคนว่าทุกคนอยากได้ผลอะไรมากที่สุดละกันนะครับทุกคนเพราะว่าพี่อยากแจกมากๆเลยนะครับไม่ได้ทำการแจกกันมานานแล้วนะครับเนาะเพราะว่าพี่ตั้งไว้นะครับเนาะก็คือถ้ามีคนดู เก้าพัน คนดูพี่จะแจกนะครับเนาะแต่ปัจจุบันยอดดูก็ไม่ถึงแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าหาเวลาแจกยากมากๆนะครับก็เลยแบบว่าคลิปนี้นะครับต่อให้คนดูเท่าไหร่พี่ก็จะทำการแจกแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็โค้ดแต่ละคนที่พี่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับเนาะทุกคนก็ต้องสนใจหน่อยแล้วกันนะครับอย่าสนใจพี่พูดนะครับทุกคนก็คือโค้ดที่พี่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ใส่ได้นะครับเนาะและเป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นโค้ดที่ หลายๆคนตามหานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ละโค้ดใช้ได้จริงแน่นอนนะครับพี่แบบว่าอยากให้ทุกคนเอาไปใส่จริงๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยใส่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็มาคอมเมนต์อีกนะครับเนาะว่าโค้ดใส่ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับก็คือใช้ได้จริงๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าใช้ได้แบบครบเครื่องเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็มันได้จริงๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็มีแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็มาแจกโค้ดตามคำขอที่ทุกคนอยากได้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูทั้งหมดนะครับส่วนที่เราได้ก็คือได้โค้ด รีสแต็ก สามโค้ดนะครับเนาะแล้วก็โค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าชั่วโมงกับยี่สิบกว่านาทีเลยนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ดูได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถือว่า สรุปง่ายๆก็คือถ้าคนไหนอยากได้ผลอะไรนะครับก็คอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันพรุ่งนี้ก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีแจกของอีกแล้วนะครับทุกคนเออก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรพี่ก็สามารถแจกให้ได้หมดเลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย